เอาละฮะนี่ขันพอเอ้ยพอจังว่ามาแล้วบักวุดลำมาแล้วนักเอวกะละสินเฮ้ยเด้อพอเคยลำมากินมาอะไรภาคอีสานเฮานี่ลามเสดินพรใจสมองไว้กะกันลำเดิมพอลำประจันกะบ่ยานดอกหันกะบ่อ่อนไปเดือกเข้ามานี่ละว่าแหงหายบาลำบาเลงเสียงกลอนลำนั้นลาวาก่อนจังว่าดีนักกวีความรู้นี่คันโลกหรือทำไผน้อมมาสู่ไปเชิญเลยบ่ได้ว่าลำเดิมพอลำประจันกะแหงกะดอกมาแดงบ่ว่ายังขอยังเดียวเด้อน้องเด้อลำหมื่นนี่จะมาถ้าปัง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  ปังปัง ปังปังไปลบประดานจากการมาคงนานนาลำอันลำวีเสียสิบอาจารย์เว้าจารย์เว้าว่าสิพาเจ้าเข้าไปทำโมโออวนผมบักวุลำนี่ละพอสิให้ปานดอกคือพระเทศตัวสิสั่งสอนผู้เฒ่าโดนเอาว่ามาว่ามาน้องเอ้ยน้องฟังเอาเด้อน้องละหมอลำสาเมืองกะสินหรือเดิมพอสิสมกับเงินพรสัตว์ทำบ่สิลำสัตว์ลำสอสนน้ำหรือสมาดหรือดอกพอเกี้ยวสัตว์หยอกเล่งก็เป็นได้สู่อันลำหันลำหยกพระลำมายนตนทางเวยนันนำ เจ้าอย่าลูบเจ้าอย่าลูบไอ้ตีแห้งๆ เฮ็ดได้เบิดสุนาทีคักเนาะ เอาหันนี้ขันก่อนลำข่อยตั้งหมู่บ่คือเขาก่อนลำผมตั้งคนบ่เคยพอไม่ก่อนงันก่อนหย่อเพียงฟังตั้งต่อตั้งต่อตั้งต่อก่อนมางอดื้อแม่นมาเจียกะลำได้ศูนย์ทางมีหลายทางทางก่อนและตะกันแล้วกันแล้วกันหาแต่บอนให้ดื้อละแม่ละบอนแม่กันมาเว้าบอนดีเว้านันนาเพื่อนก่อนว่านี่สิให้เก่งปานใดว่าดื้อแม่แต่ผมไม่ลำไปสิลองน้ำตามแก้หรือดอกพอสิให้ผมเดินหน้าเลี้ยวป่านมาแลนมาแลนมาแลนละกะแลนไปใส่บ่มีทางย้อนยาละพรเสี่ยวทอนใหญ่พันละสินำน้อแม่นหมูไม่ไม่ดูไม่แดงไม่ตะแบงโยงยางโยงยางโยงยางหยวดเหี่ยวยมว่าไม่ซ้ำสาน้อแม่นไม่ติวเต็งรังเต็นตำมีไม่หัวไม่หั่งไม่บักหำบักแต่แค่พร้อมพำกันขึ้นละไปดงน้อแม่นดงว่าดงดงว่าดงบักเนาดงวือ เอาอันนี้ขึ้นละไปดงน้อแม่นดงว่าดงบักเนาดงเวอลายมาเลอเด้อแม่นมากหล่นละลำคุณดูนด่วน มีทั้งม้วนเดือแม่นบักขามปอมพวงกะย่อมสามกอไม่สมหม้อนอแม่นเมียบไม่ เมียบไม่ไผบอกกะว่าเป็นว่าแต่เห็นนอแม่นลำใดลำใดได้ง่ายได้ง่ายเว้าพื้นไม่นี่กะแม่นมีไหลขึ้นไปให้ผู้กะได้กันสิเว้าเรื่องลำมีหินงำหินงำหินงมมีผู้พันนอแม่นผู้คนผู้อีโตนอีต้อยไหลลอยกะไหลดอยมีผู้น้อยผู้โนผู้โนเบิ่งผู้โนมันเป็นสีโจโกคันโกโนคันเขาคันเป็นคันเรานั่นนานั่นนานั่นนาบอกเพิ่นลำรับบัตันบ่มีทั้งอย้อนยันพ้องเสี่ยวทอนพายนานวลนาผู้นานวลในเอ้ยเลยไปนามีมาบันไม่ดูสัตว์ไทยปีน้องฟังบันบอนเดินอานานวลแค้นส่วนลงก่อน ครับ
ญาติโยมที่บ้านก็สาย
โอ้ยยังเสียกอยู่
ที่สุดตรง สู่
อันฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ
เว้น เขาต้องว่าฟัง
บ่เนี่ย
มาการรู้เขาบอกเขาต้องมา
ที่จบลงไปนะครับพี่น้อง
นี่เฮา
เป็นการล่ำของ
เพิ่ม
หมอลำวุฒิศักดิ์ งัวธนูห
ธรรมะ
รือวุฒิศักดิ์ ฟ้าแลบนะครับ
เป็นหมอลำ
ช่วงนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ผู้
พระราชพรหมจริยคุณกำลังจะให้โอวาทนะครับ
หมอลำที่แสดง ทางอีสานเป็นมหาวิทยาลัย
กับทางศิลปินนะครับ
เป็นมหาวิทยาลัย แต่ส่วนอาจารย์ทุกหมอลำระดับปริญญาตรี เรียนปริญญาโทอยู่จุฬารัฐศาสตร์
พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับเด้อ
เรียนที่แล้วทั้งยังเดียว แนวคัดเลยคัดดีคัดแน่
เป็นหมด
วุฒิศักดิ์ครับ
ผู้ทักเนี่ยเป็นแนว ลำกสิน เป็นเรื่องแย่งเรื่องก่อนเรื่องลำเรื่องสู้ขวัญเรื่องบาสีเรื่อง ลำส่วนผู้แทน